โอเคครับ มาต่อที่ part ที่สองนะครับผมพอหลังจากตรงนี้ปุ๊บนะครับผมในห้องคอมเมนต์เนี่ยเขาก็มีว่าเอ้ยเขาก็สามารถเล่นตำแหน่งนี้ปุ๊บออกมาแล้วก็ปึ๊ดขึ้นมาปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ปิดอย่างนี้ออกมา ก็ ก็ปุ๊บแล้วก็ค่อยปิดอย่างนี้ออกมาเขาก็จะสามารถในห้องคอมเมนต์เนาะก็จะบอกว่าเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม หรือ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้เล่นนะครับผมเขาบอกว่าเขาเล่นอ่า เมนิแทนนะครับผมถ้าเขาเล่นตำแหน่งนี้ดำก็จะเลือกเล่นตำแหน่งนี้นะครับเพื่อไอให้ไอสองเมนี้ก็ยังเป็นอาจิของมันอยู่เหมือนเดิมนะครับผม อาจิของมันอยู่เหมือนเดิมเกมนี้มันเป็นการวางกลยุทธ์กันแล้วเนาะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช่โปรเนี่ยเราก็หาไม่ออกเนาะเราก็จะคิดว่าหมากของโอ้โหโปรค่อนข้างดีดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะอืม อ่ะ ทีนี้นะครับผมถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เล่นเมนี้นะครับเพราะว่าถ้าดำได้เล่นมันจะใหญ่มากนะครับ อ่า สมมติว่าดำได้เล่นเมนี้มันใหญ่มากนะครับผมเขาเล่นแต่แบบนี้ปุ๊บ ดำก็มีไปได้ที่จะโจมตีเลยจึงอัตลิจึกจึก แล้วอย่างนี้ออกมาแล้วก็เล่นแบบนี้เหนียวมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ขาวอ่ะผมบอกว่าอะไรครับขาวสามารถไม่สามารถทิ้งมือได้เลยนะครับผมไม่สามารถทิ้งมือได้เลยเพราะงั้น park junghwan ก็เลยเลือกเล่นแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้แบบนี้ดำก็ทิ้งมือไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะถ้าดำทิ้งมือเดินที่ อ่าแบบนี้นะครับผม ดำก็ขาวจะตีอัตลิแบบนี้เห็นไหมครับตายเลย อ่ะแล้วก็เชื่อมนะครับผม ในห้องคอมเมนต์เนี่ยเขาก็ยังเขาก็บอกว่ายังไงยังไง ขาวก็ต้องเล่นแบบนี้ก่อนนะครับผมถ้าดำได้เล่นมันใหญ่ อ่าเล่นแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ค่อยปิดแบบนี้อย่างนี้มันค่อนข้างโอเคกว่า นะครับผมแล้วก็ รักษาแบบนี้นะครับ อ่า แต่ในเกมจริงเนี่ย park junghwan พอหลังจากเชื่อมแล้ว park junghwan เล่นตำแหน่งนี้เลยนะครับผม ตึกขึ้นมา แล้วก็พอเขาเล่นเวนี้ปุ๊บออกมานะครับผม เขาก็บอกว่าหลังจากเนี้ย เขาคิดว่าดำควรจะต่อลงนะครับผมดำต่อดำต่อดำต่อลงแล้วก็ทะแยงไปนี้คือคือใหญ่มากนะครับผมให้อาจิตรงนี้ เกิดขึ้นนะ แต่ในเกมจริงผมไม่แน่ใจนะว่าต่อลงหรือเปล่าอ้าต่อลงจริงด้วย แต่ทีเนี้ย แต่ทีเนี้ยของอะไรนะ park junghwan เนี่ยถ้ารับธรรมดาอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมล่ะ นะครับผมเขาในห้องคอมเมนต์บอกว่าถ้ารับอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย ไม่ไม่ค่อย work แหละมันมันจะถูกสีดำกดดันต่ออะไรหรือเล่นเม็ดนี้หรือว่าจะเล่นเม็ดนี้ก่อนเล่นเม็ดนี้ก็อาจจะปิดแล้วก็กดแบบนี้นะครับ ถ้าเขาเล่นเม็ดนี้มาปุ๊บเขาก็คิดว่า ขาวเนี่ย อาจจะเลือกปิดตำแหน่งนี้ก็คือไม่อยากให้เขาใหญ่นะครับผมก็จะโดนดำจึ๊กจึ๊กจึ๊กแบบนี้นะครับผมถ้าทิ้งมือ นะครับแล้วก็จึ๊กจึ๊ก จึ๊กจึ๊กอย่างนี้ออกมาเนี่ยเขาอาจก็บอกว่า ก็อาจจะไม่ดีสำหรับขาวก็ได้นะครับผมไม่สำหรับไม่ดีสำหรับขาวก็ได้ อืมแต่ถ้ารับก็ช้านะครับผมรับก็ช้า เพราะฉะนั้นเนี่ย park junghwan เนี่ยก็เลยเล่นเม็ดนี้นะครับผม จึกแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ปุ๊บขาวดำก็เลือกที่เล่นเม็ดนี้ก่อนนะครับผม เม็ดนี้นะครับผมห้องคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าขาวตั้งขึ้นเนี่ยดำก็จะทิ่มลงนะครับผมดำทิ่มลง ขาวตั้งขึ้นอีกดำก็จะทิ่มลงแบบนี้ออกมาเนี่ยสองเม็ดน่าจะตายนะครับน่าจะตาย แต่ถ้า ขาวเชื่อมดำก็จะปิดตำแหน่งนี้นะครับผมเล่นได้เม็ดนี้นะแล้วขาวก็จะได้เหมือนเอาสีดำก็จะเหมือนแบบได้ตรงเนี้ยได้เป็นกรอบอีกมาหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็โจมตีตำแหน่งนี้นะครับผม เห็นไหมอย่างนี้ดำค่อนข้างดีกว่าสถานการณ์ตอนนี้ ดำค่อนข้างนำแล้วนะ shin jinseo เนี่ยมือหนึ่งของโลกค่อนข้างนำแล้ว นะครับผม อ่าโอเค อ่าเป็นอย่างนี้จริงด้วยปุ๊บแล้วก็ทีเนี้ย park junghwan ก็เลือกที่จะเล่นตำแหน่งขึ้นมาเป็นนี้นะครับผม เห็นไหม park junghwan ก็ไม่ได้เลือกที่จะเขาเรียกอะไรนะ รอดอย่างง่ายๆเพราะว่าเขารู้แล้วว่าถ้าเขารอดอย่างง่ายๆเนี่ย มันจะ แพ้นะครับผมคำนวณแต้มไม่พอนะครับผม เนี่ยสมมติเขาปิดตรงนี้มา ดำเล่นนี่ก่อนเนี้ยออกมาเนี่ย เนี่ยดำโอเคกว่าเยอะเลยนะครับผมพื้นที่ไม่น่าจะ พอแล้วนะครับผมโหดูดิความหนาแน่นตั้งสี่สิบสี่ อ่า park junghwan ก็เลยเลือกที่จะเล่มทิ้งก่อนนะครับผมเมนี่จึกให้มีปัญหาเรื่องแผลตัดตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ค่อยปิด อ่า เขาก็บอกว่าในเกมจริงเนี่ยถ้าเลือกอย่างเงี้ยแล้วถ้าขาวเลือกเชื่อมอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยแต้มไม่พอแต้มดำแต้มขาวไม่พอแต่ผมดำจะเล่นตำแหน่งนี้ก่อนนะครับผม รับปึ๊กปึ๊กแล้วก็ปิดแบบนี้ออกมาเนี่ยแต้มขาวไม่พอแต้มขาวไม่พอเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เขาก็เลยบอกโอ้ เขาก็ยังไม่นับตรงนี้ด้วยเนาะกับตรงนี้ความหนาแน่นนะครับผม แต้มขาวไม่พอ นะครับผม หรือเขาก็ในห้องคอมเมนต์ก็ยังจะบอกอีกตำแหน่งหนึ่งว่า อย่างนี้ออกมาเนี่ย ขาวอาจจะเลือกรับตำแหน่งนี้ก่อนจึ๊กจึ๊กเชื่อมนะครับผมแล้วก็ตัดตำแหน่งนี้จึ๊กต่อ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็กระโดดแบบนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปล่อยให้กินปล่อยให้กินเลยนะครับปล่อยให้กินเลย แล้วก็เลือกรับแบบนี้นะครับ อ่าปิดตำแหน่งนี้นะครับผมขาวก็เลือกเชื่อมเอ้ยไม่ใช่ขาวก็แหวกออกมา จึ๊กจึ๊กแบบนี้ออกมา เขาคิดว่า มินิออกมาเนี่ยน่าจะพอรับได้สำหรับขาวนะครับผมก็คือโจมตีขาวดำส่วนเลยนะครับดำส่วนเลย แต่ในเกมจริงเนี่ย park junghwan ไม่ได้อย่างนั้นเนี่ย park junghwan เล่นเมนิก่อน แล้วก็ตัดตำแหน่งนี้ ในห้องมันในห้องคอมเมนต์เขาผู้บรรยายก็ยังตกใจเลยว่าเอาทำไมเขาถึงไม่ตัดตำแหน่งนี้ในเมื่อตรงนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ อ่าทีนี้เห็นไหมครับก็เลยต้องตัดส่วนทีนี้ดำกินไม่ได้ ขาวกินเนี่ยออกมาเนี่ยพื้นที่ออกมาอาจจะไม่พอด้วยมั้งเนี่ยเล่นตำแหน่งนี้ก่อน เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาอาจจะต้องรับด้วยมั้งใช่ไหมจึ๊ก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  รับปะ รับปะเนาะ จึ๊กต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 ึ๊ก อืมถ้ารับโป๊ะ ไม่ต้องรับเนาะจริงๆไม่ต้องรับเนาะแต่ก็เหมือนกับว่า ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ผมก็ไม่ เขาก็ไม่มีห้องบรรยายในคอมเมนต์เนาะผมก็ <laughs> ไม่อยากไม่อยากจะพูดเองเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เมื่อ ผมก็ฝีมือก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนะเนาะ แต่เขาอาจจะเลือกที่อยากตัดตรงนี้เพื่ออยากจะโจมตีตรงนี้ด้วยหรือเปล่านะครับผม อืม เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยหลังจากเนี้ยออกมาเนี่ย ปุ๊บเนี่ย ถ้าสีดำเลือกที่จะรักษาแบบนี้ปุ๊บเขาคิดว่าดำจะเลือกในนี้เชื่อม อัตลิแล้วก็ค่อยมารักษาแบบนี้นะครับผมแล้วก็สร้างรอดแต่ก็จะถูก ดำก็จะเล่นโจมตีแบบนี้ต่อนะครับผม อ่า แต่ในเกมจริงคือ shin jinseo เล่นตำแหน่งนี้นะครับผมแล้วขาวก็เลือกที่จะอัตลินะครับเมนินะครับ ก็เลยเกิดการเปิดโคะขึ้นมา อ่าพอหลังจากนี้มาขาวเลือกเล่นตรงนี้นะครับผมถ้าสมมติว่าดำเนี่ย เลือกเชื่อมเมนเนี้ยออกมาเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นรูปร่างไม่ค่อยดีนะครับเล่นตำแหน่งนี้เชื่อม นะครับผมอ่าอาจจะอัตลิขึ้นมาแบบนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นรูปเนี่ยมันเหมือนกลายว่าเป็นหนึ่งเป็นกลุ่มก้อนนะครับผมเป็นกลุ่มก้อนแล้วตรงนี้ผมคิดว่า มันตายหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเล่นตำแหน่งนี้ จึ๊กจึ๊ก ตั้งลงนะครับผม ตายหรือเปล่าเนาะถ้าเล่นอย่างนี้มารอดแน่นอนนะครับรอดแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเลือกค่าเล่นเป็นนี้หรอ อืม เป็นนี่เลยเป็นนี่เป็นนี่เป็นนี่ กินตั้งหลอกมา อ่าก็จะมีเชื่อมเมนี้อีกที่มีปัญหา ใช่ไหมครับก็จะมีตรงนี้อีกถ้าเขาเชื่อมก็จะรอดตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมแสดงว่า ตรงนี้ออกมามันมีปัญหาบริเวณแถวๆนี้เกิดขึ้นนะครับผม แต่ด้วยธรรมชาติแล้วพื้นพื้นฐานเนาะ การที่อย่างเงี้ยอัตลิเป็นเนี้ย แล้วมีเป็นปงนุกิอย่างเงี้ยแล้วถูกอัตลิอย่างเงี้ยไม่นิยมเชื่อมกันนะมันจะกลายเป็นสามเหลี่ยมโง่อะมีตรงเนี้ยตึ๊กตึ๊กตึ๊กอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคจริงจริงโสเนี่ย ก็เลือกที่จะเล่นเป็นนี้นะครับผม สู้โค้ไปเลยแล้วก็หาข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับเพื่อนๆสังเกตสองเม็ดนี้ดีนะเขาจะใช้สองเม็ดเนี้ย ตั้งแต่แรกเลยนะ ที่มีตั้งแต่แรกเนี่ยใช้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับผม อ่าในตำแหน่งนี้ขึ้นมา จึ๊กจึ๊กเนี่ยเห็นไหมสู้โคกกันแล้วนะครับผม อ่าระเบียบตำแหน่งนี้นะครับผม เบียดเม็ดนี้นะครับผม อ่า มันเรียกว่าไงเดีย คือ คือเขาคือเนี่ยคอมเมนต์บอกว่า ถ้าเราเลือกกินไปเลยนะครับผมไม่สู้โคะโดนกินอย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเม็ดนี้ก็จะกลายว่า ตรงนี้ขาวอาจจะไม่ต้องรับแล้วนะครับผมแล้วตรงนี้ก็มีปัญหานะครับผมในการที่จะ ถูกโจมตีนะครับเพราะว่าหมากขาวตรงนี้อยู่เหนือกว่าหมากที่จะถูกโจมตีเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะครับผม จะโดยอีกฝ่ายเราจะโจมตีเขาเนี่ยหมากเราต้องอยู่เหนือเขานะนะครับผมตอนนี้ขาวอยู่เหนือแล้วนะครับผมมันก็เลย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ดำก็เลยเลือกที่จะ เล่นเชื่อมนะครับเชื่อมก็คือถ้า จนตัวจริงขาวดำเล่นเป็นนี้ก็สามารถรอดได้แล้วนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็เกิดการสู้โคกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าในในถึงจังหวะเนี้ยในข้อคอมเมนต์ก็บอกว่าหลังจากเนี้ยคือสีขาวเนี่ยไม่มีโคที่จะเล่นแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะหาโคอะไรมาเล่นแล้วนะครับผมเพราะว่าสมมติว่าถ้าขาวกินใช่ไหมครับ ดำก็กินสวนนะครับผมขาวก็ไม่มีโคอะไรจะเล่นกับสีดำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขาวก็เลยต้อง กินเมนินะครับผม ตำแหน่งนี้เลยนะครับเราปล่อยให้ดำกินนี่ แบบนี้ออกมาในเข้าสู่เกมจริงแล้วดำก็ได้เลือกมาตรงนี้อีก สามารถสร้างรอดตรงนี้ได้อีกนะครับผม อ่ะพอถึงจังหวะนี้ปุ๊บสีขาวเนี่ยในถ้าเราประเมินพื้นที่กันแล้วนะครับผมเราจะเห็นว่าตอนนี้สีดำเนี่ยนำขาวค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ขาวก็เลยจำเป็นต้องสร้างโครงสร้างของพื้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะ อ่า มีโอกาสที่จะชนะนะครับผมแต้มเพิ่มขึ้นนะครับก็เล่นตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตัดออก อ่าเม็ดนี้นะครับผม อ่าในห้องคอมเมนต์ก็มีเหมือนกันนะเขาบอกว่าเม็ดเนี่ย มันเป็นเม็ดที่ค่อนข้างที่ว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าโอเคถ้าสีดำตั้งขึ้นก็จะสามารถเชื่อมเข้าหากันได้ระหว่างสองกลุ่มแบบนี้นะครับ เชื่อมปุ๊บออกมา อ่าแล้วขาวเล่นนี้ปุ๊บดำก็เล่นนี้ขาวเล่นนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วสีดำก็จะเลือกต่อออกแล้วก็ตรงนี้มีปัญหาของสีขาวอยู่นะครับผม ทิมทิมแล้วตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ โอเคเพราะว่าตรงนี้ออกมาเนี่ยมันสามารถที่ยังเชื่อมกันได้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยออกมาเนี่ย ถ้าเมนเนี้ยออกมาถ้าเราถ้า ไม่สนใจขาวเล่นนี่ปุ๊บดำก็จะเชื่อมแบบนี้ออกมา เชื่อมออกมาแบบนี้ออกมาเนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยโอเคสำหรับสีดำเนาะเหมือนดำ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ดำค่อนข้าง จะต้องมานั่งรับอ่ะอย่างเงี้ยดำไม่ค่อยโอเคอ่ะก็คือขาวแข็งแรงไม่สามารถโจมตีได้เลยนะครับผม ทีนี้เขาบอกว่าถ้า เลือกสู้นะครับผมเขาเลือกสู้เลยนะครับผม ดำก็จะเล่นอ่าไม่ใช่นะครับดำเล่นไปนี้นะครับผม ขาวเล่นขาวจะเล่นนี้นะครับผม อ่าแล้วดำเล่นตำแหน่งนี้นะครับขาวเล่นนี่แล้วก็ค่อยตัดนะครับผม ตัดเม็ดนี้ออกมาเชื่อมแล้วก็ตำแหน่งนี้ขึ้นมา จึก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 แบบนี้นะครับผม อ่าก่อนเล่นเม็ดนี้เนาะ โจมตีอ้าวไม่ใช่ จึกโจมตีนะครับผมเล่นนี้ ต่อตึกตึกแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเขาบอกว่าอย่างนี้ออกมาเนี่ย ดำก็ยัง โอกาสที่จะ เขาเรียกนะกินขาวได้นะครับผมอัตลิขึ้นมาแบบนี้ อัตลิอัตลิตึกตึกแบบนี้ออกมาอย่างนี้ขึ้นมาแต่ว่าเนื่องจากมีอาจิตรงนี้นะครับผมขาวสามารถที่จะเล่นตึงตึง อ่าแล้วก็ตึงแล้วก็ตัดแบบนี้ได้นะครับผมตัดแบบนี้กับของสีดำนะ มันก็เลยกลายว่า มันไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับแต่ผมถ้า ออกมารูปลักษณะนี้ผมว่าผมชอบ ผมชอบผมชอบดำนะ เนอะหรือเพื่อนๆว่าไง อืม นะครับผมทีนี้ ในเกมจริงเนี่ยนะครับผม เบนเนี่ยคือตั้งมาเพื่อจะสู้แล้วนะครับแต่ในเกมจริงก็เล่นนี่ก่อนแล้วก็รักษา อ่า นี้ กึ๊บ เมนนี่เขาเขา เขาเรียกนะในห้องคอมเมนต์เนี่ยเขาคิดว่า park junghwan เนี่ยจะเล่นเล่นเมนี้นะครับผมเล่นเมนี้ก็จะถูกดำกดหัวแบบนี้ต่อนะครับผม ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ park junghwan เพราะว่าตอนเนี้ย แต้มของ park junghwan ตามอยู่เยอะพอสมควรนะครับผมสถานการณ์ตอนนี้คือ shin jinseo เนี่ยค่อนข้างโอเคกว่านะครับ park junghwan ก็เลยเลือกที่จะเล่นในอย่างในเกมจริงก็คือทะแยงนะครับ จึ๊บจึ๊บอย่าง shin jinseo เล่นชายแล้วแล้วก็เล่นมินิกดดันพื้นที่ของสีขาวต่อนะครับผม อ่ะเขาในห้องคอมเมนต์ก็บอกตอนลักษณะเนี้ยเขาบอกว่าลักษณะเนี้ยสีดำเนี่ยค่อนข้าง happy แล้วนะครับผม happy เลยก็คือพื้นที่ของตรงข้างนอกเนี่ยขาวแทบจะสร้างไม่ได้แล้ว ถึงจะมากินตรงนี้ขึ้นมาก็ มันก็ไม่ได้ใหญ่ที่พอที่จะจะทำให้สีชนะนะครับผมชนะได้นะครับ อ่าในเกมจริงก็เลือกเล่นมินิคูตัดด้วยนะครับผม อ่ะเชื่อมก่อนนะครับผม และ ก็ ขาวก็เล่นมินิเพื่อทะลวงแต้มของสีดำนะครับผม โอเคครับ อ่า เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดแทรกนะครับผมเม็ดแทรกเนี่ย อ่าเม็ดนี้ออกมาเอ้ยเดี๋ยวในเกมจริงก็ได้นะครับเม็ดนี้ออกมาเนี่ย ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ถึงไม่เชื่อมล่ะตำแหน่งนี้นะครับจะโดนตึ้งตึ้งเม็ดนี้ขึ้นมานะครับเขาตัดเราเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม เห็นไหมครับดำตายหมดเลยนะครับผมดำตายหมดเลยอัตลิก่อนก็ได้เล่นมินิ ดำตายทั้งยวงเลยนะครับผม อย่างนี้ออกมาต่อมาใช่ไหมครับเล่นมินิก็ไม่ได้โดนอัตลิด้วยซ้ำนะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะงั้นเม็ดเนี่ยออกมาสีดำเลยต้องเล่นอย่างเกมเป็นจริงนะครับผมก็คือเม็ดนี้นะครับและปล่อยให้ ตัดแล้วนะครับผมแล้วสีดำก็เลือกที่จะ อาตลิมินิก่อนนะครับแล้วก็กินตำแหน่งนี้ การเล่นเปลี่ยนจบลงโดยที่ดำขาวสามารถทำลายบ้านของสีดำได้นะครับผมแต่ดำก็ทำลายโครงสร้างของขาวไปแถม ตอนนี้นะครับผมสถานการณ์ตอนนี้คือดำสามารถที่จะสร้างพื้นที่ตรงนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมตรงนี้มีเสาหนึ่งตรงนี้มีเสาหนึ่งโอกาสที่จะสร้างพื้นที่ตรงนี้ได้มีสูงมากเลยนะครับ โอเคปัจจุบันเล่นอัตลินะครับผมเชื่อม แล้วก็เราต้องรักษาพื้นที่ตรงนี้แหละไม่งั้น เราเอาปล่อยให้ดำได้เล่น ตรงนี้อีกอ่ะมันก็พื้นที่ไม่พอนะครับผมกระโดด อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะว่าตรงเนี้ยจะโจมตีโดนโจมตีได้ในอนาคตนะครับ ก็เลยเลือกต้องรักษาพื้นที่แล้ว พอรักษาพื้นที่ตรงเนี้ย พอหลังจากที่ ดำได้เล่นตำแหน่งนี้ขึ้นมานะครับผม ข้อคอมเมนต์เกมบอกว่าตอนนี้สีดำเนี่ยแทบจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแทบจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแม้กระทั่ง เอ ไอ ที่ ในการคอมเมนต์ของ ในห้องคอมเมนต์นะครับผม ก็บอกว่า win rate ของสีดำตรงเนี้ย สูงมากนะครับผมตอนนี้ดำแบบเยอะเลยนะครับผม ประมาณนั้นนะโอเค ทีนี้ เออเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าเมนนี้มันใหญ่หรือยังไงหรือว่าเมนนี้มามันทำให้ โดนไอเกมตรงนี้ได้หรอ ตึกตึกปิดนี่ปิดนี่ หรอ ไม่รู้เหมือนกันการกินเมนนี้ออกมามันผมว่า ไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกว่าเม็ดนี้ของข้างค่อนข้างใหญ่กว่านั้นในห้องคอมเมนต์ก็ยังบอกเลยว่าเม็ดเนี้ย พอเนี่ยใหญ่มากเนี่ยดูดิ โอ้โหสามสิบแต้มเพื่อนๆ <laughs> คิดดู คือเม็ดเนี้ยมันใหญ่มากผมคิดว่ายังไงมันก็ใหญ่อ่ะ อืม เนี่ยหรือว่าก็ปิดแต้มอย่างนี้เขาห้องคอมเมนต์ก็บอกว่าปิดแต้มตรงนี้ก็ถือว่าใหญ่เช่นกันนะครับแต่ในเกมจริงผมก็เห็นเนาะเล่นเม็ดนี้เหมือนกัน เดี๋ยวดู shin jinseo เล่นนะคือใหญ่มากแล้วเขาก็บอกว่าเมนี้ก็ถือว่าเป็นเมที่ใหญ่เช่นกันอ่า ตำแหน่งนี้ใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่ shin jinseo เนี่ยเลือกที่จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม นี่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ เขาเลือกเล่นเมนี้นะครับผม เขาเลือกเล่นเมนี้นะครับผม อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าสมมติว่าดำเล่นเมนี้ใช่ไหมครับขาวก็จะอัตลิสวนนะครับผม อัตลิสวนนะครับ ดำกินขาวต่อออกนะครับผม เล่นนี้ตึกตั้งขึ้นนะครับผมแล้วก็เชื่อมนะครับ แล้วสีขาวก็จะเล่นเป็นนี้นะครับอย่างนี้ออกมาเนี่ย ดำ สามเม็ดตายนะครับผมโอ้จริงๆผมก็ไม่โอ้โหไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะเล่นเม็ดนี้ได้ ใช่ไหมครับ คือเม็ดเนี้ยออกมาเนี่ย หลายๆคนเราก็จะคิดว่าเอ้ยอัตลิส่วนไปเลยแต่ เม็ดนี้ออกมาเนี่ยโอ้โหโปรเขาอ่านกันอย่างนี้เลยเนาะ เชื่อมปิดนี่โอ้โหโหดมาก โหดโหด ทีนี้เขาบอกว่าตรงนี้ออกมาเนี่ยมันก็มีหมากที่จะสามารถเรียกว่าเขาเลยนะ ก็เต้นตำแหน่งนี้ออกมาได้จึงตึงตึงตึงแต่ว่าตรงนี้จะเสียเซนเต้ให้กับตำแหน่งนี้ขึ้นมาและเขาก็จะได้เล่นตำแหน่งนี้ก่อน นะครับผม อ่ะทีนี้ออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่า ก็มีทางเลือกดังหนึ่งของสีสีขาวสีขาวถ้าเล่นมินิออกมาเลือกตัดชึบแล้วก็โขส่วนแบบนี้ไปเลยนะครับผม ก็จะมีโคะเหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่ายังไงยังไงเนี่ยเขาก็คิดว่ามินิโอเคกว่านะครับผมยังไงมินิโอเคกว่าแต่ว่า ในเกมเนี่ยผมก็รู้เห็นว่าอ่ะ shin jinseo ได้เล่นด้วยใช่ไหมครับปุ๊บใหญ่ใหญ่ละ shin jinseo นะใช่ไหม อ่ะทีนี้เห็นไหมพื้นที่มันอลังการเลย ขาวจำเป็นต้องบุกแล้วนะครับผม เนี่ยบุกแล้วตำแหน่งนี้ เนี่ยอย่างเพื่อนๆดูหลังจากนี้วันนี้นะคือ shin jinseo เนี่ยสามารถเล่นตรงเนี้ยปิดพื้นที่ตรงเนี้ยแล้วเป็นเซนเต้แล้วก็ตรงนี้ได้อะโอ้โหโหดมาก โดยการเล่น เม็ดนี้นะครับผม ปึ๊บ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 ทะแยงปุ๊บเราเชื่อมแบบนี้ดูดิ โคตรโหดเลย เนี่ยถอยถอยไม่ถอยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เนี่ยไม่รู้เป็นยังไงเลยว่าถอยออกมาจะโดนอัตลิตรงนี้หรือเปล่าโดนตัดตรงนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อ่าเล่นอาจจะเชื่อมตรงนี้เนาะแล้วก็เล่นเป็นนี้หรือปะ ชึบแบบนี้ปะ แบบนี้ปะอย่างนี้ไม่อย่างเงี้ยผมคิดว่า อย่างนี้คิดคิดว่าขาวคงไม่ไถนะจริงๆเพราะว่าถ้าขาวไถอ่ะ มันจะเสียเซนเต้ให้กับดำนะ เนี่ย เนี่ยเนี่ย มันกลายเป็นว่าขาวต้องกลับมารับนี้กลายว่าสีดำได้เซนเต้มันเดินที่อื่นก่อนนะครับผม ขาวเลยเลือกเชื่อมและปล่อยให้ เห็นไหมถ้าสมมติดำเล่นนี่เห็นไหม จะต้องเสียเซนเต้ให้กับขาวนะครับ ทีนี้ออกมาเนี่ยเขาเล่นรักษาตรงนี้ก่อนแล้วก็เลือกรับเลือกรับตรงนี้นะครับผมตอนนี้ แล้วก็เล่นเป็นนี้จึ๊กจึ๊ก โอเค ทีนี้ในห้องบรรยายเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยออกมาเนี่ย พื้นที่ของสีดำเนี่ยค่อนข้างสบายแล้วเล่นโอเคแล้วเล่นแบบ หมดความกังวลเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผม อ่ะ ทีนี้ออกมาถ้าสมมุติว่าขาวเริ่มตั้งขึ้นดำก็จะเล่นแบบนี้ก็คือรักษาพื้นที่ไปเลยนะครับเห็นไหมโอ้โหเยอะมาก อ่ะขาวก็เล่นนี่ก่อนจึกจึก แล้วเดี๋ยวมีการเปิดโค้กกันเกิดขึ้นอีกนะ นี่นี่อ่าเล่นเมนี้ก่อนเมนี้ออกมาเนี่ยห้องบรรยายเขาบอกว่าเมนี้ออกมาเนี่ย ขาวเหมือนเดินถามถามดำก่อนว่าเฮ้ยเล่นเมนี้ดำจะเล่นยังไงนะครับผม พอเล่นพอเลือกดำเล่นเมนี้ขึ้นมาปั๊บขาวก็เลยเปิดโค้กเลย ชึบชึบแบบนี้นะครับ เห็นไหมพอโค้กเนี่ยผม เพื่อนเพื่อนเนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะคิดว่าเชื่อมกันใช่ไหมแต่ถ้าเชื่อมเนี่ย เขาก็บอกว่าถ้าเชื่อมเนี่ยสีขาวก็จะมีโค้อีกนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือมีโค้เล่นได้อีกนะเล่นได้เยอะเลยนะครับผม ปิดเชื่อม อะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นเขาเนี่ยเขาบอกว่า ทีที่โสก็เลือกกินไปเลยนะครับผมกินไปเลยเพื่อที่จะกินตรงไหนนี้นะครับผมกินเม็ดนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาพื้นที่ตรงนี้แลกกันต่อให้ตรงนี้ตายใช่ไหมครับ ดำก็ได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่คือการแลกเปลี่ยนนะนี่คือการอ่านหมากของโป้ เพื่อนคิดดู <laughs> เป็นเราเราเราทำได้ไหมอ่ะ ผมคนนึงอ่ะที่แบบ นะใครๆก็ต้องเชื่อมันเนาะเออ เห็นไหมเนี่ยอันนี้เขากินแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลือกต่อออกเพื่อจะกินใหญ่ๆแล้วแล้วเล่นมินิ โอเคแล้วสีขาวก็จึ๊กจึ๊กกัตลิ เชื่อม เม็ดนี้ของดำเนี่ยก็แบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอด ทีเนี้ยเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ผิดแล้วนะครับผมเขาก็เล่นนี่ก่อน นี้จะรับก็ไม่ได้เชื่อมกันพื้นที่ก็ใหญ่ในเราก็กินตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว แต่พอถ้าผมคิดว่ากินเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด อ่าสามเอ็ดเราคำนวณกับ สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ ประมาณสี่สิบสี่แต้มใช่ไหมครับสี่สิบสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าคือได้พื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมา สี่เก้าก็คือห้าสิบแต้ม นำเขากินไปสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่าเอาตามตรงนี้ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเอ้ยเดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามยี่สิบหกใช่ไหมครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สามแปดสามเก้าอุ้ยพอๆกัน งงว่าทำไมคิม shin jinseo นี่ถึงเลือกที่จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวพอหลังจากเชื่อมตรงนี้ปุ๊บ ขาวก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรดำได้นะครับผม เล่นเป็นนี้ใช่ไหมครับดำก็กินนะครับผมเชื่อม แล้วก็ตัดขึ้นมาก่อน กลายเป็นโคอีกนะครับผมเล่นนี่ก็จะโดนตัดอีกนะครับ ก็เลยกลายว่าพอหลังจากตรงนี้มา park junghwan ก็เลยพ่ายแพ้นะครับผมเป็นกระดานที่สามแล้วนะครับถ้ากับว่า shin jinseo เนี่ยชนะสามกระดานติดแล้วนะนะครับผมมันดูเดี๋ยวก็ ต่อไปก็เป็นเกมที่สี่ถ้า shin jinseo ชนะอีก ผมคิดว่าน่าจะ ครองตำแหน่งเลยมั้งหรือว่ามันน่าจะเป็นถ้วยถ้วยสักรายการหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเค แต่เราจะไม่มองที่เรื่องถ้วยเราจะมองที่เรื่องของ เนื้อหาในเกมเนาะเนื้อหาในเกมนะครับผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับและคิดคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมครั้งนี้ก็สวัสดีครับ